สวัสดีครับ อันนี้ เป็นอีกเส้นทางที่น่าสนใจครับ จะเป็นเส้นทางที่ตัดจาก อ่า เส้นหลักก็คืออยู่แถวประมาณบ้านควนจงครับ เส้นทางระหว่างหาดใหญ่กับนาหม่อมจะเป็นเส้นเอเชียครับ บ้านควนจงไปทะลุบ้านไร่ที่เป็น ทางดินแดงตลอดครับ มีขึ้นเขามีลงเขาเป็นช่วงๆครับ เดี๋ยว เราไปดูกันครับว่าเส้นทางนี้มีอะไรบ้าง เหมาะกับการ ปั่นจักรยานไหมหรือเนินชันไหมอะไรไงฮะเดี๋ยว ติดตามกันครับ เข้ามาก็ ทั่วๆไปครับผ่านเป็นสวนยางแล้วก็ เนื่องจากเราต้องปั่นข้ามเนินเครื่องข้ามเขาฮะ พอเริ่มต้นจากบ้านควนจงก็ ดันเนินอย่างเดียวครับซึมๆไม่ชันครับแล้วก็ทางซ้ายเราเนี่ย เห็นไหม จะมีฝายทดน้ำอยู่ข้างหน้าตรงนี้น้ำก็จะเยอะหน่อยครับ นี่ฮะเริ่ม ทางร่มรื่นตลอดครับ น่าจะเป็นทางที่เขาใช้กันเยอะครับเส้นนี้ ไม่น่าเชื่ออยู่ใกล้หาดใหญ่แค่นี้เอง ดันเนินไปเรื่อยๆครับ มีชันเหมือนกันครับเป็นช่วงๆอันนี้เป็น เนินชันเนินแรกครับ ดูด้วยตาแล้วน่าจะสัก ห้าสิบเมตรครับ น่าจะพอไหว โอ้ย จริงด้วย ข้างบนก็จะเป็น ราบๆครับ เจอ ชันมากแล้วก็ยาวหน่อยครับ นี่ก็ไม่ไหวเหมือนเดิมครับ ขอเข็นหน่อย เก็บแรงไว้ ชันแล้วก็ยาวเลยครับ แล้วก็ ช่วงปลายก็จะมี คอนกรีตไว้ ตามรอยล้อแสดงว่า ถ้าชื้นหรืออะไร ฝนตก ช่วงนี้น่าจะลื่นเพราะชันมาก ก็เลยมีรอยล้อไว้ ถึงยอดแล้วครับลูกนี้ ดู ชันมาก ชันแล้วก็ยาวครับ โอเค พอปั่นได้ ดีครับ ครับ สวัสดีครับ เจอน้องถิ่นครับมา ครับจ้าโอเคตรงนี้น่าจะปั่นได้ละเดี๋ยวปั่นกันหน่อย ปึ๊บ โอ้โห ขึ้นมา สักพักมันก็มีแยกครับ ในแผนที่เนี่ย ทั้งทางขวา กับตรงไปได้ทั้งคู่ครับ ผมขอดูกันไปทางไหนดี ตรงไปก่อนแล้วกันครับ ขวาทางดูเหมือนจะดีกว่า เดี๋ยวตรงไปก่อน เป็นช่วงไหลลงแล้ว น้ำมัน พร้อมไป แป๊บนึง แหม ทำไมกระเดือนเนี่ยพักโชกแข็งอยู่ โอ้โห ลูกลังหินลอยครับลงอย่างเดียว ขี่ไม่ยากครับ แยก ซ้ายไปตามทางหลัก โอ้โหนี่ลงอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหเขานี้ดีนะ ขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียว ลงก็ลงไหลๆเลยครับไม่ต้องปั่นเลย โอ้โห นี่ไม่ชันครับ ดีได้พักบ้าง โอ้ ทางกว้างตลอดครับ ฝนตกน่าจะ เละพอสมควรครับ โอ้โหยังไหลอยู่เลยครับ โอ้ไม่ต้องปั่นเลย โอ้โห โอ๊ย <laughs> ด้วยความที่ เราแวง นี่ถ้าเราลูดก็ฟึดเดียวครับ มันตกทางนี้เละเลย โอ้แต่ ไหลยาวดีครับ ทางโอ้โห ตรงอย่างเดียวครับตามทางหลัก ปั่นต่อครับ มีเนินขึ้นตรงเมื่อเมื่อกี้ตรงข้ามหลังคานิดหน่อยแล้วก็ เป็นทาง ราบๆครับก็คือราบๆแต่ลงนิดๆปล่อยไหลไม่ได้เดี๋ยวปั่นไม่ต้องใช้แรงครับปั่นแค่ ควงขาสามรอบครับ เพราะค่อนข้าง ลงเบาๆครับ วิ่งตามทางหลักเลยฮะ ไม่ต้องกลัวหลงครับสบายๆครับ ตรงๆเลย โอ้โห ร่มรื่นมากครับมุดขึ้นไปเลย ชอบอย่างคือ ทางกว้างฮะ โฟร์วิว กระบะเนี่ยสบายเลย ลงอีกแล้ว โอ้ยมีข้ามน้ำ มีทางเลี่ยงหรือเปล่าเนี่ย โอเค มีครับมีทางเลี่ยงครับ อึ๊บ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  เรื่องเรื่องคือ ไปก่อน ขี้เกียจล้างรถครับ ขอเข็นข้ามก่อน โอ้ ทางดีมากๆฮะ ถ้า แรงดีหน่อยคือแทบไม่ต้องลงจากรถนะเพราะว่าช่วงชันมีแค่ช่วงแรกนิดเดียว แล้วก็ถ้า แห้งกว่านี้ไม่มีน้ำขังสนุกมากครับเส้นนี้ ขี่ง่ายไม่ต้องงมทางครับวิ่งตามหลัก ตามทางหลักยาวๆตรงๆเลยครับ นี่เริ่มลงอีกแล้ว โอ้โห นี่ดินมันเมื่อวานฝนตก ดินชื้นๆหน่อย ดูดๆหน่อยครับ เอออ๋อมีขึ้นข้างหน้า ไปเราไหลกันไป ช่วงนี้ค่อนข้างราบๆ ขึ้นขึ้นลงลงนิดๆราบๆ ปั่นทำความเร็วได้ฮะ ผมเหนื่อย ปั่นพักไปในตัว ก็ มันปั่นอยู่สันเขาครับทางขวาจะเป็น ขึ้นเลยฮะสุด ทางซ้ายก็ลงเหวลึกสักห้าสิบเมตรนะครับแต่เป็น ร่องยางขั้นบันไดครับ ไม่ได้โล่งไม่ได้น่ากลัวครับ ชอบมากคือร่มมากๆ โอ้โห ไหลอีกแล้ว คุ้มมากครับที่ขึ้นมาสูง ลงเลยครับ มีน้ำ อันนี้บอกบอกเขาเก็บล้างรถ สายแรงก็ ดันข้ามได้เลยครับ โอ้โห นี่เราพอลงที่ตรง ห้วยเล็กๆก็ มันคือช่วงต่ำสุดครับก็เลยต้องมีดันขึ้น ดันต่อไปครับไปเรื่อยๆครับ แน่นอนครับ พอขึ้นมาจาก ลำห้วยพอ ขึ้นเนินแรกเล็กๆก็สั้นๆก็เป็นทาง ราบๆแบบค่อนข้างลงฮะ ถือว่าคุ้มครับ ช่วงแรกเราขึ้นจากฝั่งควนจงอะชันมากฮะ ชันติดต่อเรื่อยๆครับแต่พอมา ข้ามสันเขามาแล้วเนี่ย ทางนี้ก็จะเป็นลงเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็ ลงชันน้อยกว่าแต่ทางยาวกว่าครับขี่สนุกกว่า นี่ฮะ ถ้ามีแรงนี่ก็ซัดกัน กระจายครับตรงนี้ เติมได้เลยครับนี่ก็เป็น ทางลาดค่อนข้างไหลลง ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าไม่เหนื่อยครับ นี่ฮะโอ้โห ผ่านทุ่ง เอ้ยไม่ใช่ ลอดสวนยางครับสวนยางสูงแล้วก็สวนนี้ก็เตียนมากเลย บรรยากาศดีมากครับ นี่ก็ เริ่มไหลลงอีกแล้ว ชันขึ้นครับ อ๋อผ่านทางนี้นี่เอง นี่ไหลยาวๆแล้วครับ อ๋อ นี่เคยมาอยู่ที่ไหลยาวไปจนออก ถึงเส้น เส้นรามออกบ้านผู้เส้นในอะครับ ไหลยาวๆครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นมีบ้าน ชาวบ้านนะฮะ ก็หมดแล้วไม่ไม่ยาวก็เส้นนี้ สบายสบายมาก ผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวครับ อ๋อ นี่เดี๋ยว นะออกถนนใหญ่จะบอกถนนอ่าปากซอย อ๋อเมื่อกี้เราขี่ปากซอยเปราะหาน นี้ซ้ายเราจะไป อ่า บ้านทุ่งมิ้นครับทางขวาก็จะไปบ้านพลุครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา เพื่อจะย้อน เข้าแท็กอีกเส้นหนึ่งที่ไปทะลุทางเดียวที่เราเข้ามา เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน